เราไม่กลัวว่างั้นเราก็จะสอนคุณงามความดีไปนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อสิงห์ดำ โอ้ยป่วยหลวงพ่อท่านป่วย หลวงพ่อท่านป่วยหนัก เป็นนั่นเป็นไอ้นี่ ท่านยังสอนกรรมฐานได้เราเองแค่นี้จะไม่สอนได้ยังไงก็ต้องสอนใช่ไหม ดีใจที่ว่าหลายท่าน ได้ อภิญญาสมาบัติไปก็มากดีใจมากที่ได้เต็มกำลังกันไป ดีใจมากที่ท่านบางท่านก็ได้เห็นธรรม ดีใจมากที่ท่านบางท่านก็ได้เห็นผลเห็นมรรคเห็นผลฉันดีใจนะฉันขอให้ไม่มากยิ่งไปกว่านี้อีก ขอให้ทุกคนเร่งความเพียรของตัวเองให้มากที่สุด นะขอบคุณและขอบใจนะที่ประพฤติปฏิบัติธรรมกันแล้วก็ได้มรรคได้ผลได้อริยผลได้สมบัติได้อะไรกันไปได้อภิญญาสมบัติกันไปได้เต็มกำลังกันไปฉันก็ขอขอบคุณขอบใจ ขอให้เร่งความเพียรอย่าอยู่กับที่ ไม่ใช่พระอาจารย์พูดปุ๊บโอ้ยดีใจแล้วพอแล้วไม่ใช่ เร่งเข้าไปเรื่อยๆลูกเร่งเข้าไปให้มากที่สุด เพราะว่าความเพียรเนี่ยสำคัญ แล้วความเพียรแบบไหนที่จะสำคัญฉันบอกคำเดียวว่าฉันบอกลูกศิษย์หลายคนว่าฉันไม่ชอบ ไฟไม่ฟางไอ้ที่มัน แป๊บเดียว โพล่งโอ้โหนะเอาเต็มที่เลยอีก 2-3 วันแม่งทิ้งซะงั้น นะมีคนประเภทนี้มีอยู่ มีบางคนก็เป็นแบบ ไฟสุมขอนไฟสุมขอนก็เป็นไฟที่แรงดี แต่ฉันก็ไม่ชอบอีกเหมือนกันคุกไฟสุมขอนเนี่ย พวกนี้เป็นพวกที่ทำก็ทำนานจริงแต่ทิ้งก็ทิ้งโคตรนานเหมือนกันนะ ทิ้งนานเลยบางคนเนี่ยทิฏฐิมานะสูงบ้างอะไรบ้าง ฉันชอบพวกที่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช้ความเพียร ทีละนิดทีละหน่อยแล้วเพิ่มพูนไปทีนิดทีละหน่อย แล้วก็มีความสม่ำเสมอของความเพียร มีสติ เอาสติคอยระรัดจิตใจอยู่สม่ำเสมอ ถ้าวันไหนกำลังใจมันตกก็ระลึกถึงความเพียรของครูบาอาจารย์ ระลึกถึงความเพียรหลวงพ่อสิงห์ดำครูบาอาจารย์รูปนั้นครูบาอาจารย์รูปนี้เห็นท่านก็จะฝ่าฟัน อุปสรรคต่างๆมากมายกว่าท่านจะ พ้นมาได้เนี่ยโอ้ นะ ท่านมีความเพียรแล้วก็เอากำลังใจตรงนี้มาใช้กับตัวเรา บางคนบอกหนูไม่เคยเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ใจอะไรเลยหนูก็ฝึกลูกฝึกเอาใช้สติ วิชาที่พระอาจารย์พาดูกสิณจิตอย่างเงี้ย ดูลมหายดูกสิณจิตในที่คืออะไรเห็นความคิดของตัวเอง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่เบื้องหน้า นะ อย่างเงี้ยเป็นต้น อย่าไปสนใจเรื่องทางโลก โลกมันจะเป็นยังไงเรื่องของมันชีวิตเราจะเป็นยังไงก็เรื่องของมัน ชีวิตคู่ชีวิตการงานการเงิน ครอบครัวหรืออะไรก็ตามเถอะมันจะเกิดอะไรเรื่องของมัน อย่าไปยุ่งกับมัน ให้คิดซะว่าเราเนี่ย ไม่ได้เกิดมาเป็นลูกผัวตัวเมียผู้ใด ไม่ได้เกิดมาเป็นลูกน้องหรือเจ้านายใครไม่ได้เกิดมาเป็นพระสงฆ์นิกรประชาราษฎร์ของประเทศใดประเทศหนึ่งเราไม่ได้เกิดมาในเหตุผลนี้ ให้เราเข้าใจว่าเราเนี่ยเกิดมาเนี่ย เพื่อมาส่งเสริมทางสืบทางสวรรค์นิพพานของเรา นี่คือเป้าหมายหลักของเราเราต้องคิดอย่างนั้นธรรมนูชีวิตมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องมี หาให้ได้ธรรมนูชีวิตของเรา ธรรมนูชีวิตเนี่ยหาให้ได้ และซึ่งมีคนหนึ่งที่ได้พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ชัดเจนมากๆคือพระเดชพระคุณพ่อฤาษีอิงดำท่านบอกเลยว่าเนี่ยมีอยู่4ข้อข้อที่1รักษาศีลของตนให้มันครบไม่เบียดเบียนผู้อื่น และตัวเองและผู้อื่น ผู้อื่น เราไม่ผิดศีลด้วยตัวของเราเองผู้อื่นผิดศีลเราก็ไม่ยินดี แล้วก็ นะไม่ยุยงให้ผู้ใดกระทำผิดศีลเนี่ย3ข้อเนี่ยอย่าผิดจงใช้ความเมตตาเนี่ยเป็นเครื่องที่ทำให้ศีลของเราบริสุทธิ์ข้อที่สอง ก็คือเคารพในองค์พระรัตนตรัย ข้อนี้เราต้องคิดให้ได้ ว่าทำไมพระรัตนตรัยถึงมีคุณกับเรามากมาขนาดไหน เราต้องคิดให้ได้คิดไม่ได้เราถวายชีพให้พระองค์ท่านก่อนก็ได้ เมื่อเราคิดได้ออกแล้วเราจะรู้เลยว่าโอ้โห ถวายชีพนี้ชีพเดียวยังไม่พอเลยให้กับพระพุทธเจ้า พระองค์ท่านมีคุณเราขนาดไหนท่านยอมเสียสละไปขนาดไหนให้กับพวกเราให้เราได้เห็นคุณธรรมความดีขนาดนี้เนี่ย เรามาอยู่ได้ถึงทุกวันนี้เรามีความดีได้ถึงทุกวันนี้เนี่ยเพราะอะไร เรามีความสุขได้ถึงวันนี้เพราะใครเพราะพระองค์พระรัตนตรัยชีพนี้เราก็สละให้พระองค์ท่านได้ ข้อที่3นะ ระลึกถึงความตายอยู่สม่ำเสมอไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ไม่ฟุ้งเฟ้อทะเยอทะยาน ทะเยอทะยานในตัณหา ในความทะยานอยากต่างๆไม่อุปาทานไม่หลอกใจตัวเอง ในข้อนี้ข้อที่3ก็คือ อย่าประมาทในการใช้ชีวิตอย่าคิดว่าตัวเองจะอยู่100 ปี 1,000 ปีอย่าคิดว่าตัวเองจะอยู่ถึงวันพรุ่งนี้ ให้คิดซะว่าเราจะตายได้ทุกวินาทีเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเราตายทุกนาทีข้างหน้าเนี่ยเราตายได้ทุกเวลาเลย เราจะทำยังไงก่อนที่จะตายเราจะทำยังไงกับชีวิตเราต้องคิดตรงนี้แล้วข้อสุดท้าย ทุกคุณงามทุกความดีทุกกุศลจิต เพียรเพื่อพระนิพพาน ตายเมื่อไหร่ไปนิพพานแน่นอนชาตินี้แน่นอน ให้คิดมีแค่4ข้อซึ่งมันเป็นธรรมนูญชีวิตของเรา หลังจากนั้นเมื่อเรามีธรรมนูญชีวิตนี้แล้วเนี่ย เราก็ดำเนินชีวิตของเราเนี่ย ไปสู่ทางที่เรียกว่ามรรคมีองค์8นะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปเนี่ยดำเนินตัวเองให้อยู่ในความชอบ ไอ้ความชอบในที่นี้คือการไม่เบียดเบียนใครเลย ไม่เบียดเบียนใครเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น แล้วก็ยังจิตของตนเนี่ยกายวาจาใจของตนให้อยู่ในความชอบให้ได้ ความชอบที่นี้คือไม่เบียดตัวเองเบียดตัวเองและผู้อื่น และก็ไม่ยังใจของตนให้ไปเกือกกลัวกับกิเลสตัณหาอุปาทาน จิตของเราเนี่ยมันมีจิตของเราเนี่ยมันเหมือนกับธรรมชาติคือมันมีแรงโน้มถ่วง นะ มันเหมือนแรงโน้มถ่วงเลย เมื่อแรงโน้มถ่วง ถ้าจิตของเราอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสู่หาความต่ำ อย่าหยุดนิ่ง พยายามหากุศลผลบุญคุณงามความดีให้กับจิตคือหางานให้จิตของตัวเอง หางานให้กับจิตของตัวเอง งานในที่นี้คืองานที่ด้านของกุศลคือความฉลาด ก็คือคุณงามความดี ให้นึกถึงคุณงามความดีลมหายใจอานาปานสติสติปัฏฐานสี่ทำกิจวัตรการแผ่เมตตาทำกิจวัตรประจำวันของตนให้อยู่ในกุศลให้ได้ตรงนี้ก็คือการทำสมาธิ การสมาธิไม่ใช่อยู่ที่การเดินจงกรม ไม่อยู่ที่การที่เรานั่งหลับตาปีอยู่อย่างนั้น แกทำยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยมีสติร้อยรัดจิตใจของตนไม่ให้ไปสู่ทางที่ชั่ว มันเท่านั้นเอง ถ้าท่านรักษาใจของท่านได้ไม่เกินวันหนึ่ง2 วัน3 วัน ท่านลองมานั่งกรรมฐานแบบเต็มที่ลองนั่งขัดสมาธิมือขวาทับมือซ้ายหลับตาดูลมดำเนินลมหายใจของตนเข้าพุทออกโธเนี่ยลองไปพิจารณาให้ดีแล้วท่านก็จะรู้ว่า ท่านจะเข้าสู่แสงสว่างคือโอภาสโดยทันที เมื่อเข้าสู่โอภาสแล้วเนี่ยเมื่อเข้าสู่ฌานแหละสมบัติแหละ จะผ่านปิติเข้าไปผ่านเข้าสู่ฌานเข้าไป สุดท้ายท่านก็จะได้สมบัติเอง เพราะอะไรอ่ะเพราะว่ากิเลสก็คือนิวรณ์มันอ่อนแอแล้ว มันถูกเราเนี่ย โจมตีตลอดจนมันอ่อนแอนะ มันกลับกันนะกับคนที่ปล่อยให้ นิวรณ์กินใจทั้งวัน มันก็ทำให้สติอ่อนแอได้เหมือนกันกำแพงมันก็อ่อนแอมันก็ทลายเข้ามาสู่ดวงจิตดวงจิตของเรามันก็จะหมกไหม นึกถึงเรื่องนี้แล้วก็ เมื่อวันที่3เนี่ยพระอาจารย์ชัยวัฒน์เนี่ยท่านก็พูดให้ฟัง กับคณะที่ไปท่านบอกว่า ท่านเจอพระเดชพ่อฤาษีดำเนี่ย ตอนนั้นท่านไป วัดวัดหนึ่งนะที่กรุงเทพเขาสอนเรื่องยุบหนอพองหนอย่างหนอเหยียบหนอรู้หนออะไรอย่างเงี้ย ท่านก็คิดในใจว่าท่านดีแล้วแหละแต่มีคนแนะนำว่าหลวงพ่อสีดำก็เก่งก็เลยอยากไปกราบถวายสังฆทาน พอไปกราบพ่อสีดำเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บหลวงพ่อสีดำพูดขึ้นเลยว่าพูดกับพระอาจารย์ชัยวัฒน์ว่า โอ้ยลูกเอ้ยยุบหนอพองหนอย่างหนอก็ไม่สู้เท่าพุทโธนะลูก รัศมีกายมันต่างกันว่างั้น เท่านั้นอ่ะท่านก็อึ้งเลยนะก็อึ้งว่าหลวงพ่อรู้ได้อย่างไร ก็หมอตีก็ถามพระอาจารย์ก็มีหลายครั้งก็ถามพระอาจารย์บอกว่า ความหมายแปลว่าอะไร ก็บอกเลยไงว่า ผู้ใดก็ตามที่เจริญลมหายใจเข้าออกพุทโธหรือว่าจับคำว่าพุทโธก็ตามซึ่งมีเป็นพระนามของพุทธเจ้าเป็นพระนามของพุทธสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านทรงตรัสแล้วว่าพระองค์ท่านจะส่งพระรัศมี บารมีของพระองค์ท่าน นะเป็นฉัพพรรณรังสีวนรอบดวงจิตของบุคคลผู้นั้นผู้ที่เจริญพุทธานุสติกรรมฐานจะมีคำบริกรรมเป็นพุทโธก็ได้ นะโมพุทธายะก็ได้นะมะพะทะก็ได้จะสัมมาอรหังก็ได้ หรืออิติปิโสภควาสัมมาสัมวิชาจารสัมปันโนเป็นบทพุทธคุณก็ได้ หรือจะเป็นยันก่อเพชรก็ได้คาถาเงินล้านก็ได้เพราะมีคำว่าพุทโธอยู่ข้างในนะโมพุทธายะอยู่ข้างใน หรือจะเป็นภาพกสิณพุทธเจ้าเป็นพุทธรูปก็ได้ แค่เนี้ย พวกท่านก็ทรงตรัสเลยว่าพระองค์ท่านจะ ส่ง พระญาณพระรัศมีญาณ หรือฉัพพรรณรังสีคือรังสี6ประการรอบล้อมดวงจิตของบุคคลผู้นั้น ก็จะเกิดความแสงสว่างขึ้นได้โดยง่ายกว่านิมิตกรรมฐานทั้งปวงก็คำบริกรรมกรรมฐานทั้งปวง ก็ไม่สู้เท่าพุทธานุสติกรรมฐาน เห็นไหม ก็จึงอธิบายให้ฟังไปก็บอกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญจงรักษาไว้รักษาไว้พุทโธจากภาพพระ รักษาไว้ แล้วพระองค์ท่านก็ทรงตรัสอีกด้วยนะว่า กรรมฐานที่จะ ละมิจฉาทิฏฐิได้ดีที่สุดและกั้นมิจฉาทิฏฐิได้ดีที่สุดก็คือพุทโธ แล้วก็ภาพพระที่เป็นพุทธานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานที่ดีที่สุด และผู้ใดก็ตามไม่ผ่านอานาปานสติกรรมฐาน ก็บรรลุธรรมไม่ได้เหมือนกัน ก็นี่เรื่องจริงนะน้อยมากที่บรรลุธรรมไป นอกจากอาศัยบุญเก่าบางอย่างอยู่ ก็เลยขอแจ้งให้ทราบนะก็เรื่องกรรมฐาน ในวันนี้ที่พวกเราได้มาฟังกันในวันนี้นะ พระอาจารย์เองก็ถือว่าเป็นปีใหม่ก็อยากให้กรรมฐานสักหน่อยหนึ่งให้กำลังใจ เพราะยุคนี้เขาเรียกยุคอภิญญาใหญ่แล้วที่หลวงพ่อฤาษีดำสอนพวกเรามา ก็อย่างที่บอกว่ายุคอภิญญาใหญ่เนี่ยวันนั้นพระเดชพระพ่อฤาษีดำท่านก็พูดไว้ว่ายุคอภิญญาใหญ่เนี่ย ไม่ใช่ว่าคนจะมานั่งเหาะเหินเดินอากาศดำดินอะไรไม่ใช่ มันก็มีไหมมีก็มีคนที่ได้อย่างนั้นก็มีไม่ใช่ว่าไม่มี แต่โดยหลักที่หลวงพ่อนั้นพูดว่ายุคอภิญญาใหญ่ก็คือยุคที่ คนเนี่ยได้เต็มกำลัง ได้เต็มกำลังได้มโนที่เต็มกำลัง และ เป็นพระโสดาบันเป็นอย่างต่ำนะได้จุลโสดาบันแล้วก็พระโสดาบันเป็นอย่างต่ำนี่คือเรียกว่ายุคอภิญญาใหญ่คือได้กันเยอะ จะได้กันเยอะมากซึ่งในคณะของพวกเราก็มีคนเริ่ม มีเริ่มเป็นละฉันก็เริ่มดีใจ นะขอดีใจว่านี่คือ ที่พวกเราเรียกว่าโรงบ่มเพาะอริยะ หน่อเนื้ออริยะ นะโรงบ่มเพาะหน่อเนื้ออริยะหน่อพุทธางกูล วัดนะวัดก็ถือว่าเป็น ที่เขาเรียกพุทธเกษตรใช่ไหมก็เป็นเกษตรนะพวกเราทำนาทำเกษตรเนี่ยมันเป็นการบ่มเพาะหน่อเนื้อ อริยะหน่อเนื้อพุทธางกูลของพุทธเจ้า เนี่ยพวกเราตอนนี้ได้ออกดอกออกผลไปมากแล้ว ต่อไปก็จะเป็นพี่เลี้ยง สืบกันต่อไปนะฉันก็ดีใจก็ขอขอบคุณขออนุโมทนา ในตอนนี้ก็เริ่มมีคนเข้ามามากขึ้น เข้ามาไอ้คำว่ามากขึ้นในที่นี้คือไอ้ที่มากขึ้นไม่ใช่มารับของแจก ไม่ใช่เข้ามาประพฤติปฏิบัติมากขึ้นฉันดีใจมาก เราก็ดีใจมากขอบคุณขอบใจมาก ที่มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติกันลูกมาร่วมกันสร้างวัด ก็ดีใจที่แบบว่า มาถึงวัดปุ๊บเห็นวัดขาดแคลนห้องน้ำขาดแคลนห้องประพฤติปฏิบัติธรรมก็คนนี้ก็จองห้องนี้คนนั้นก็จองห้องนั้นจะขอสร้างขอทำฉันก็ดีใจนะ ไม่ได้ดีใจว่าเขาจะมาสร้างให้ไม่ใช่ ดีใจที่ว่าเนี่ย เห็นถึงคุณเห็นถึงค่าเห็นถึงความดีที่เราได้สร้างมาสะสมมา นี่คือเป้าหมายของเราคือแจ้งตอนนี้ก็เริ่มทำแล้วก็ใครที่จองไว้ก็เริ่มแล้วนะลูกนะจะชำระอะไรก็ชำระ <laughs> นะก็ขออนุโมทนาแจ้งไว้แล้วกัน แต่ก็เหนืออื่นสิ่งใดเลยก็ ทุกครั้งในต้นปีนะพระอาจารย์ก็จะต้องพูดถึงเรื่อง นะฝันให้ฟังนะฝันให้ฟังว่า แต่ละปีเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างปีนี้ต้องขอบอกว่าเป็นปีที่น่ายินดีที่พวกเราทั้งหลายทั้งคนก็จะได้ รัฐบาลใหม่ แต่รัฐบาลใหม่ก็หน้าเก่าๆนะ หน้าเก่าๆพรรคบางพรรคตอนที่ทะเลาะกัน ก็ดันมาร่วมมือกันนะ จัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาใหม่มันน่าเหลือเชื่อแต่ต้องเข้าใจว่าเขาเรียกอะไรไม่มีมิตรแท้กับศัตรูที่ถาวร นะซึ่งเป็นอะไรที่น่ารังเกียจนะแต่ว่าไป มันมีจุดยืนนะคนพวกนี้เนี่ยเข้ามากอบโกยหาเงินอะไร ของชาติบ้านเมือง เขาบอกว่า ชาวนาเขาไล่กันเลยนะทางสมัยเมื่อพันกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็บอกมีนักปราชญ์คนหนึ่งเขาพูดว่าชาวนา คนยากคนจนเนี่ยก็ต้องหาเงินให้กับใคร หาเงินให้กับ ยี่ปัวพ่อค้าหาเงินให้กับหมอให้กับ หมอหาเงินให้กับทหารให้กับอะไรเงี้ยสุดท้าย คนที่อยู่บนยอดของพีระมิดก็คือห่วงโซ่อาหารคือนักการเมือง โอ้แม่นยำมากพันกว่าปีแล้วนะเรื่องนี้เนี่ยพันกว่าปีจริงๆ1,100 ปีนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนักปราชญ์คนนี้ชื่ออะไรฉันจำไม่ได้ เขาบอกเลยนะการเมืองนี้อยู่บนห่วงโซ่อาหาร ทุกคนจะต้องหาเงินให้เขานะ กลายเป็นว่าเป็นอาชีพที่ ไม่สุจริตนะถ้าคนไม่ดีนะแต่ถ้าคนดีก็ถือว่าเป็นคุณของชาติของบ้านเมืองแต่ถ้าทำไม่ดีโกงกินเนี่ยถือว่าไม่สุจริตเป็นอาชีพที่ พูดยากมากนะ ถ้าบอกเป็นลูกเป็นหลานบอกลูกบอกหลานไม่อยากให้เป็นเลยนักการเมือง แต่ก็ไม่เป็นก็ไม่ได้ไม่งั้นใครจะสืบทอดประเทศชาติบ้านเมืองพระศาสนาได้ก็ต้องบางคนถ้าเขาเจตนาดีจะเข้าไป แต่ถ้าไปเป็นตัวเล็กๆเนี่ยมันก็ไม่ดีใช่ไหมต้องไปทีเดียวเลยนายกไปเลยรัฐมนตรีไปเลยอย่างเงี้ย นะไม่อยากพูดเรื่องการเมืองเยอะนะเอาแค่นี้พอ ก็พูดยังไงปีนี้ก็จะเราก็จะได้เห็นหน้ากันก็ประเทศก็ยังได้คลืบคลานได้เดินเข้าไปอีกสักนิดหนึ่งนะแต่จะบอกว่ามันมีอะไรดีขึ้นมาไหมดีขึ้นมาน้อยหนึ่ง แต่สภาพเศรษฐกิจดีนะดีขึ้นเราจะดีขึ้นเลยได้เห็นตาทันตาเห็นเลย เศรษฐกิจจะดีขึ้นมากแต่ก็อย่างที่เราเข้าใจกันอยู่ว่ามันก็มีหนอนบ่อนไส้กินอยู่ภายในมันก็มี นะเงินทองก็ไหลออกนอกประเทศไปก็เยอะนะ มันดีแค่ช่วงพวกกลุ่มพวกการท่องเที่ยวนะมันจะมีแต่ปีนี้มีน้ำท่วมนะลูกนะขอบอกว่ามี พายุเข้าอีกแล้วแล้วก็น้ำท่วมนะเกินต้นปีนี่แหละประมาณเนี่ย 2-3 เดือนเนี่ยภายในเดือน2 เดือนเนี่ยนะ ท่วมไปอีกแล้วนะแล้วก็มีภัยแล้งบางจุดอีกแล้ว นะแล้ว ทั่วทั้งโลกมีสงครามอะไรไหมไม่มี ไม่ทะเลาะอะไรกันเลยนะทะเลาะกันแค่เล็กๆน้อยๆของรัสเซียยูเครนนิดหน่อยมันแค่นั้นน่ะขู่กันไปขู่กันมาอะไรหึ่มห้ามระเบิดตรงนั้นตรงนี้คนนี้ตายตรงนี้มันก็อยู่แค่เนี้ยที่มาเป็นยังไงมันก็เป็นอยู่แค่นั้นนะไม่มีอะไรไม่มีเรื่องราวอะไรใหญ่โตอะไรเลยในปีนี้นะ ก็โชคดีที่พวกเรา ได้หายใจคล่องคลอกันอีกสักนิดหนึ่งนะ แต่ต้องระวังปี69นะ69 70 71 3 ปีนี้เป็นมหันตภัยร้ายยิ่งใหญ่มาก ขอให้ทุกคนเรายังมีเวลาเตรียมตัวกันนะลูกนะเรายังมีเวลาเตรียมตัวกัน ขอให้ทุกคนเตรียมตัวกันให้ดีๆในช่วงเวลาที่เรามีเวลาอยู่นี้66 67 68เนี่ย3 ปี4 ปีเนี่ยเรา มีเวลาอยู่ 3-4 ปีเนี่ยเราทุกคนต้อง เตรียมตัวกันไว้ให้ดีอย่าประมาท นะอย่าประมาทเราขอให้ทุกคนเร่งความเพียรการประพฤติปฏิบัติของเราให้ดีที่สุด นะ ยุคนั้นจะลำบากมากนะฉันคิดว่าอาจจะมีการเลื่อนอีกแล้ว ตอนนี้เราทำคุณงามความดีกันมาก หลายสิ่งหลายอย่างก็ นะก็ขอให้เราทุกคนทุกท่าน นะ เร่งความเพียรกันนะลูกนะก็ มีอะไรที่จะพูดอีกไหมเนาะนึกไม่ออกมีใครจะพูดอะไรอีกไหม นะ ก็ขอแจ้งให้ทราบนะลูกนะขอแจ้งให้ทราบมีใครจะพูดอะไร มีใครมาถามอะไรเนี่ย